สวัสดีพี่น้องป้องปายครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้วครับ ครูเอครับ จากช่องนายโอ้เอ้สายลุยครับพี่น้องครับ ครับมื้อนี้มีเมนูครับ ตำหมึกตำกุ้งครับมื้อนี้ กับผักกรอบๆหลากหลายชนิดครับ มาครับ มากินข้าวกินน้ำนำกันมันพี่น้อง ดูนะ สีสันน่ากินมากครับ นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ มากินนำกันครับ ตำหมึกครับ ตำหมึกตำกุ้งครับ กับผักกรอบๆครับนี่ <laughs> ไปครับ สิซิมเบิ่งก่อนครับ ครับ แซ่บครับพี่น้อง พี่น้อง ครับพี่น้อง มีมะระขี้นกพร้อมครับ หมึกแดง
คือมาจากไหน
กับมะระขี้นกหน่อย
ตรงไหน
ครับน้องพี่กินหมึกครับ มา มาครับ สิกินมะระขี้นก
ไม่
ว่าจะกินเบียร์ซื้อกินหมด
ขมอำลำครับพี่น้อง แซ่บคักครับ ครับหมึก ว่ากุ้งกับหมึกนี่ผมมักกินหมึกครับ หลายกว่ากุ้ง <laughs> คนมักกินปลาหมึกครับพี่น้อง
กินโลด กินแต่ผักโลดตัว
เออ นี่น้องพี่ว่ากินแต่ผักโลดตัว ติดตามชมได้ครับ ที่ช่องนายโอ้เอ้สายลุยครับพี่น้อง ทางยูทูบครับ
ทำดีๆ ลูก ทำดีๆ เดี๋ยวเอาไข่ให้
ผักกรอบๆพี่น้อง กับสะระแหน่ ผักหอมใบมน กับผักขา
ตั้งไว้ข้างๆ ไม่สวยไม่สวยสวยดีอ่ะ
พี่น้อง หมึก
กิน เอา จะไปกวนนะอีก
มันอร่อย
อร่อยมาก
ครับน้องพี่ครับ <laughs> น้องพี่จะกินหมึกครับไหม กินแตงกวาพร้อมครับเก่งคักพุ่นนะ กินปลาหมึกกับแตงกวาครับมื้อนี้ กินกุ้งก่อนครับทุกตัวพี่น้อง <laughs> แซ่บ
อร่อยจะตาย เลียอะไรเหรอ
เอาเปลือกออกให้หน่อย
เขากินเปลือกด้วยแตงกวา
ครับหนวดหมึก มะระขี้นก
แตงกวาพันธุ์นี้เขากินเปลือกด้วย ถ้าขานี้ กินไหมลูก อย่าทำแบบนี้
กุ้งครับพี่น้อง
หั่นไหมมันจะหั่นไหม
ขอกับร้านครับมื้อ ร้านพี่หน่อยครับ
ไม่ได้แกะเปลือกออกแงะ แงะ
แตงกวาแบบนี้เขากินเปลือกด้วย
ทำไม
กุ้งหมึกพี่น้อง
มา
น้ำปลาแดกหลายๆ
ไหนกุ้งอยากกินกุ้งไม่อยากกินหมึก
แตงกวาบ้าน เอาไหม
เอาอยู่แต่ว่า
เดี๋ยวเอาไข่ให้
ไม่กินอยากกินกุ้ง
กับปลาหมึกสุดยอดครับโคตรแซ่บ
กุ้งมันดิบนะ เดี๋ยวไปกวน เดี๋ยวเรื่อง
ครับก็สิขอลาพี่น้องไว้ในบรรยากาศกินข้าวกินน้ำจั่งซี้เด้อครับ สวัสดีครับ